สวัสดีค่ะ พบกับเราที่ช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะคะ
สวัสดีค่ะ
น้องปลากับควานน้อยนะคะ ขอบคุณอาหารนะคะ อาหารอร่อยๆนะคะ จากคุณแม่รจนานะคะ แล้วก็ขอบพระคุณ ขนมนะคะ ขนมคลองแคลงนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ จากแม่พรนะคะ ขอบคุณที่เมตตาธงไทยแล้วก็ครอบครัวนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ
มี
ขอบคุณ
ปลาสลิดนะคะ มีทอดมันนะคะ แล้วก็มีปลาทูหอมด้วยนะคะ ขอบคุณแม่รจนาค่ะ เมื่อวานพอควานน้องมากมีนะคะ ควานเทินเอามาให้นะคะ <laughs> ไม่มีคนอยู่นะคะ เมื่อวานมาช่วงที่ไปตัดหญ้ากันนะคะ ไปกันหมดเลยนะคะ ขอบพระคุณแม่รจนานะคะ ขอบพระคุณแม่พรด้วยนะคะ แม่พรมีขนมมาฝากนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าของควานน้อยมาด้วยนะคะ
แล้วก็
หนึ่งลัง
หมวกคริสต์มาส
หนึ่งลังเลยนะคะ มีหมวกนะคะ มีเสื้อผ้าด้วย มีเยอะเลยนะคะ ขอบพระคุณแม่พรด้วยนะคะ
นี่หมวกคริสต์มาส
ขอบคุณค่ะ
หมวกคริสต์มาสนะคะ
น้องพราวใส่
มาลองใส่สี
น้องพราวชิมดูนะคะ อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> อร่อยนะคะ อร่อย มีปลาสลิดนะคะ ทานเลยนะคะ มื้อนี้ได้อาหารจากคุณแม่รจนานะคะ ขอบพระคุณแม่รจนานะคะ ขอบคุณแม่พรค่ะ
อร่อย อร่อย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เมตตาธงไทยแล้วก็ครอบครัวนะคะ ขอให้แม่รจนานะคะแม่พรพบแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดมุ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ที่ส่งมาอันนี้ให้นะคะอร่อย
เจอกันคลิปหน้านะคะ น้องผาบอกว่าอร่อยมากนะคะ <laughs> กินทั้งปลากินทั้งอมยิ้มนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย